ลูกสาวว่ามันลอยนี่ครับลอยอยู่ตรงนี้
อืม
มันลอยแล้วก็มันลูกสาววิ่งเข้าไปก็มันก็หาย
อืม
ติดกับห้องน้ำเลยนะ เนี่ยออกจากสวมตรงนี้วะเนี่ย มาสวม
ไปเบิ่งห้อยมีห้อยบ่ ห้อยมันห้อยมัน มีห้อยมันเจาะ นี่ว่ามันเอาดิน หูนี่ สอบถามน้องว่า เป็นไฟกลมๆครับสีแดง
อืม
ไฟกลมสีแดงมันลอยได้ปะอยู่เหนือกำแพงมันลอยอยู่นี่วะต้นกล้วย
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
แล้วก็ น้องก็แล่นเข้าไปแล้วแล่นออกมามาเบิ่งอะบ่เห็นกัน
อ๋อ
บ่ฮู้ว่าหายไปจังได
มันไปล่องกัน
นี่ที่ว่าวันนั้นไข่เน่า
มีไข่เน่าไหม
มาทิ้งตรงนี้
ไปขี่ไข่เน่าเลยมา
เออ มันได้เป็นไฟคอกหมูไฟหยังผมแล่นออกมาฮอดพี่ล่ะ
ที่ทึบๆนู่นน่ะมองไปอ่ะ
เป็นป่าช้าเก่าเหรอ
ป่าช้าเก่า
อืม อยู่ไกลจากที่นี่ไหม
ประมาณโลนึง
อ๋อ
ที่มองไปเนี่ย ตรงไปนี่โลน
ลูกสาวเห็นเมื่อคืนนี่ก็แตกตื่นกัน
สาวเห็นเมื่อคืนนี้แต่ไอ้ยุ้ยมันเห็น
บ้าน
นี่
แบบว่า สีแดงเมาผ้า ก็น้องสาว เดินออกมา เห็นเป็นไฟสีแดงวาบวาบ แดงสดเดินออกมาเอาผ้า แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ตกใจเลยเดินเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเดินเข้าไปเนี่ย เห็นไฟสีแดงๆเนี่ย มันออกมาทางนี้
อืม
แล้วก็แบบเดินเข้าไปบอกผมแค่นั้นแหละ
ดึกยังดึกยัง
ตอนนั้นก็ประมาณ2-3 ทุ่มสอง
อืม
ตอนที่
ขนาดนี้เนาะ
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
แล้วหนูได้วิ่งออกมาดูไหม
ก็วิ่งออกมาดูแต่ไม่เห็น
อืม
นี่ลักษณะไฟพวกนี้ถ้ามันเห็นข้างหน้าจะเห็นว่าไฟ
ได้
แต่พอมันตกใจแล้วมันหันปุ๊บเราจะเห็นข้างหลังมันได้ทีนี้ เราจะไม่เห็นไฟข้างหน้ามันแล้ว
แต่น้องวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
ไปเลยแล้วมันก็ไปเหมือนกัน
อืม
ไปที่ถึงเราจะออกมาดูไง มันจะไปข้างหน้าไหน เราจะเห็นแค่ข้างหลังมันจะไม่เห็นข้างหน้า
ออกมาดูปุ๊บหนูไม่เห็นแล้ว
ผมก็มาถึงพอดี
อืม
ก็เขาเจอกันบ่อยฟัง แต่หายไปโดนเติบแล้ว ถึงมันยิ่งข้าวมาขึ้นอีกรอบนึง
บางเทื่อก็ห้อง ก็แก่ๆครับไกล
ต้องถามไอ้เก่งไอ้เก่งมันนอนใกล้มันได้ยินผมนอนข้างหน้าไม่ได้ยินมัน
ไข่มันเน่าซื้อมามันเน่าเอาไปทิ้งมันเหม็นหลายอะหากันหามาหลายมื้อ
เจ้าเคยเห็นบ่
แล้วก็เอาไปทิ้ง
หนาคือแมว
โอ้ยเคยเห็นเลยแหละครับ
หนาคือแมว
ไม่เอาเลยล่ะ
โอ้ยข่อยเห็นอยู่เนี่ยแมวคือกันเป็นหนวดหนวดขึ้นบ่ หนวด
เป็นหน้าโค้งแมวแหลมๆเลยล่ะ โอ้ แต่รูปลบเบิดอ่ะ นั่นแหละเห็นเลย ซูมไปเห็นเป็นแมวเลยล่ะ เพราะมันเห็นไล่ใส่ปุ๊บ พอเห็นปุ๊บมันไปเลย
เออ
หมู่มากินเลี้ยง เพิ่นได้ลูกชายเนาะ
ขึ้นเลย
เออ หมู่ก็มาเต็มที่ พอหมู่กลับไป
ผมทุบไปออกไปรอบนึงนะ
หมู่กลับไป
ทุบแล้วมามันเดินเลย
แล้วก็
เงียบแล้วเพิ่นก็เก็บของกัน
มันทุบแล้วก็
จั่งใดเป็นกระสือลอยมาหม่องอันหน้าต่างข้างบ้าน
อืม
วืบมาใส่คอเขาเลยเด้ จะว่าฮ้องว้าขึ้นไปโลด จะว่า
ได้ไหม
อันนี้เห็นนานยังครับ
เอาละ เดี๋ยววันหลังนี้เขา
โอ้ อันนี้หลายปีแล้วเด้
โอ้ ถ้าเคย
เพิ่งมาเห็นครั้งที่สองเนี่ย
โอ้
ที่ว่าเห็นแสงมันคนละอย่างมั้งเนาะ นั่นล่ะ
แต่นี่บ่เห็นโตมันบ่
เห็นเป็นหัวกับไส้ที่วาบมาใส่คอข่อย จะว่า
ไม้ไผ่เขาก็ถูก
เออ นั่นล่ะ
เก้า
ก็ 10 ปี
แล้วต้องตาม
โอ้ ประมาณ 10 ปีที่แล้ว
เออ
เคยเห็นอยู่แถวนี้แม่นบ่
เห็นอยู่ข้างบ้านข่อยนะ
โอ้
ข้างหน้าต่างน่ะ
หม่องที่หลานเคยเห็นนี่บ่
เออ มันว่าอยู่ตรงนี้สั่น หลอดไฟอันเนี้ย ดวงขนาดนี้สั่น ลอยไปสั่นว่า ตอนแรกมันยังลอยอยู่เด้ ลอยอยู่
ว่า
พอมันลอยไว้ออกมาผมไป
เห็นเลย ได้ปลาเนี่ย เดี๋ยว
พอลูกแล่นไปบอก ผมก็แล่นออกมาได้ ผมได้มีด
มันก็บ่เดิก
ได้มีดครับ ได้หวายครับ ผมก็แล่นออกมาแล้วไฟฉายก็ไล่กันไปพุ้นแหละครับ แต่ว่าบ่เห็นนะครับ เงียบไปเลย
นำบ่ทันเลยบ่
มันเงียบคือยังบ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะครับ มันหาบ่เห็น เพราะว่ามันมืดนำครับ
พอลูกบอกนี่แล่นเลยบ่
ก็อยากเห็นคือกันครับว่ามันคือหยังครับ
อืม
มันน่าจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าไปเถียงกันว่าเป็นหิ่งห้อย
โอ้
เป็นหิ่งห้อยหรือเปล่า แต่ว่าลูกสาวบอกว่ามันลูกกลมๆ มันใหญ่
ที่ลูกไอ้ยามันเคยเห็นนะ เขาจะเป็น
ผมก็เลยกลัวได้มีด
ผมบ๊อบ ตาแดงๆ
หวาย
ต่างคนต่างส่อง
ไม้หวาย ผมก็แล่นไล่เลย กับไฟฉายนี่ แต่ว่าก็บ่เห็นแหละครับ
เออ ลองไปถามมันดู มันก็